สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม Four of Fun
อยากทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่วันวันนี้เรามาทำการแปลงร่างกันลองดูซิว่าใครจะโดนลงโทษใครแปลงร่างผิดโดนยิง
เย้
ตายตายอย่างเดียว
ตายไปซะ
Start up.
คนแรกครับคนแรกเบอร์หนึ่งต้อง Zero One ฮะ เขาเบอร์หนึ่งไง
ไอ้ช้า
เอาช้าช้ายิงดิยิงเลยตายตาย
ช้าช้ายิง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 
เบอร์หนึ่ง
เอามึงแปลงร่าง
Zero One
กันกัน เอาไร
ไม่ต้องตามได้ไหมแปลงได้เลย
อืม
แฮชน เอาไร ไรสิ
อ้าว
จะรันไรเดคลิ
จีโอครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮนชิน kamenrider จีโอ
บิวครับ
เฮ้ยช้าแล้ว
บิวหนึ่ง สอง
ลาบิดแทง เบสแมท เฮชิน
ไป
รอดเลยกูรอดเลย นิ่งๆหน่อยนิ่งๆ
คนสุดท้าย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุดท้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ็บ
อะไรอ่ะ
คนสุดท้ายเดนโอครับ เดนโอ
เฮ้ยไม่กดสีไม่ไม่ไม่
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
เสียงเสียงเสียง
ไม่กดสีไม่กดสี
ไม่บอกกูว่ามีเสียง
kamenrider คอส คอส
ขอเฮ้ยเฮ้ยขอ
เฮ้ยเฮ้ยช้า
โอ้ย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 จับ แมงมามังกรมา
อ้าว
แล้วแล้วไงต่อ
คอสทำไง
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ถูกต้องอ่า
ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่
มือ
เฮ้ยนึกดัน
ไม่ได้มัน
หนึ่งไอเช่น
เออ ถูกต้องไป คาบุโตะครับ
เฮ้ย เฮ้ยชิน
คาเมนไรเดอร์ วอช
ไอ้เหี้ย
บิยอนドライバー
変身。
โอ๊ย
แดงเลยเหี้ย
เฮ้ยมันมันเอาข้างไหนกดมันเอาข้างไหนกด
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ถูกแล้ว
ข้างนี้
แต่กรรมการ
What What ดีกว่า
คาเมนไรเดอร์เกต
ข้างนี้ใช่ไหมปุ๊บ
อ่าอ่า
เสียปุ๊บแล้วก็
ดากันบอล
เออ
ดากันบอล
หมุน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 เข็มขัดเออ
หมุนหมุนแล้วไปล่าง คาเมนไรเดอร์การแท็ก ใส่ถูกนะเว้ยฮะใส่ผิดข้างโดน
เฮ้ย
อืม
ไปเข้ามา
แคสออฟ
แหมอันนี้ไม่ต้องแถมเนี่ยไม่ต้องแถม คาเมนไรเดอร์ ไกบุ
変身。เฮ้ยเฮ้ย orange เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อะไร
นี่อะไร
อะไรเออ
เฮ้ยอะไร
อะไร
ไม่สับเหรอไม่สับเหรอ
อะไรไอ้ยังยังยังไม่มีเสียง
orange arms อาร์ม orange สตีจีว้าว้า
คาเมนไรเดอร์โฟเซ่
โอ้โห เอ้ยเอ้ยชึบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไอ้ถูกทางเปล่า
สี่
ถูกถูก
ทูวันวัน อีจูคิตา
ไป คาเมนไรเดอร์ กอส
โชคดีที่กูไม่เอาสาม
เออ เดี๋ยว ปุ๊บ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ถูกต้องครับ คาเมนไรเดอร์อีวอนครับ
เฮ้ย
อีวอน อีวอน
ถืออยู่
เขย่าก่อน
ถือนี่ไงเขย่านี่ไง
เอออีวอนเขย่าก่อนแล้วก็แปลงร่างดิ
ตกใจนึกว่ากลัว นึกว่าโดนยิงแล้วสั่น
อ้าวถูกต้อง แล้วก็ฟันดิ
ฟังอะไรอะไร
ฟันดิฟันดิฟันดิ
ฟัง ฟัง ฟัง
รอรอเข้ามา
เออ เออ
เฮชิม
อ่า แหม
เอโวเอโวโต
คาเมนไรเดอร์ เอ็กซ์
俺が変える。変身。仮面ライダー。
เฮ้ย ไมตี้เอ็กเอ
มึงไม่ใส่เข็มขัดเหรอ เอามึงเอาเรามึงเสียงอะไรมึงไม่ใส่เข็มขัด
เอา เก็บเข็มขัดไม่ใส่
ใส่
เอาเลยเอาเลย
ไมตี้เอ็กเอ็กใส่แล้วนะ
อ่า
เฮ้ย เรจิกูเรจิเฮ้ยเรจิกูเรจิกูแล้วคาเมนไรเดอร์ เร็วเร็วอ่ะ ไมตี้จังไมตี้เอ็กเอ็ก
ไป คอมเมอร์ไรเดอร์คูกะ
โอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮนชิน ยาไปแล้ว
คอมเมนไรเดอร์ เบส อืมสิบการ์ด
ที่กูไปแปลงร่าง
อ่า
แล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ย อันนั้นมันเลียวคีแล้วเบสเบส
พี่ทะลุประตูพี่ทะลุประตู
ดึง ไป ไป คอมเมนไรเดอร์ ไคซาครับ
โอ้โห
คิดโซแมนแล้วกัน
หยิบมา
โอ้โหแถมบท
เอารหัสให้ดูรหัสให้ดูด้วย
แม่งแถมบทด้วย
กดไลค์เก้าไลค์เก้าด้วย
เฮ้ยเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
บอกด้วยเบอร์อะไรไป
สามห้าเจ็ดเก้า
เก้าถึงสามเว้ย
เก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งสาม Stuck it by
อืม
เฮ้ยชิม
คอมเมนไรเดอร์ ดีเคครับ
เอาโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ดีเค
เฮ้ย
ยากยาก
อืม
คาเมนไรโดฟีดฟีดดีเค ใส่ละ
โอเค
ไป ไหนครับ
โอ้โห
เออ
เฮนชิน ชิงไป
โอ้ผ่านคอมเมนไรเดอร์ไฟ
โอ้โหเฮ้ย
กดอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าจิ้มตุ้มตุ้มมาเสียป้องตอนนั้นเป็นไป
ต่อไปคอมเมนไรเดอร์ดับเบิล
ジョーカーサイクロン
เพื่อค่ะ พี่
เออ
พิง
อืม
โอ้โหโอ้ ใจกะ
อืม
จ้ากะ
โซดขึ้นมาตา
ไอ้นี่บารอนครับ
Banana. Come on.
บารอน
โอ้ยโอ้ย
บารอน
โอ้ยโอ้ยโดนกู
โอเค
บารอน
โอเคนะ
อ่า
ก็
เอาตัวเอาต่ำ
อ่า
อ่า
ต่ำหน่อย
แล้วก็ come on
มึงรักใส่กู
กล้วยกล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว
เหี้ยเนี่ย
กล้วย
เออ
กล้วย
เออ
ดีเอ็นครับ
โอ้โห
仮面ライダー変身
ใส่การ์ดผิดถูกหรือเปล่าเนี่ยอืม
เฮ้ยมันสะบัดจริงอ่ะ
สมบัติสมบัติ
เฮนชิน
แหม
ดีเอ็น
คนสุดท้าย
ยิงกูเถอะ
ไม่ไม่ยากเลย kamenrider คีบะ
ギャブ変身
ไปแล้วเอาจริงยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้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 ย
ไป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 
พอ
เอาไปเอาไปก่อนโอ้ยจบเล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 ย
จบแล้ว
จบเลยดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ การ แปลงร่างของพวกเราที่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นไงครับผม พี่บอลครับ
เดี๋ยวเป็นไงบ้างพี่
เป็นไงบ้าง
โดนหลายดอกแล้วพี่นะ
ใครยิงกูดีกว่า
เเออพี่บอลเป็นไรเนี่ย
เสียงแปลกๆเนี่ย สบาย
มึงใช่กูที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอา
ละ
เอา เอาเอาอะไรเนี่ย
วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนแล้ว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 
เฮ้ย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  พอแล้ว